วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ Job World ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์นวัตกรรมแห่งอนาคต FUTURIUM กันครับ เข้ามาแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น 4 กันเลย ที่นี่เราจะได้ลองสวมบทบาทในอาชีพต่างๆ ลงมือปฏิบัติจริง ในสถานการณ์จำลองที่หลากหลายมากถึง 27 อาชีพเลยครับ และแต่ละอาชีพก็น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพวิศวกรเกษตรอัจฉริยะ นักพัฒนาสายพันธุ์ในโซนสมาร์ทฟาร์ม นักจัดการภัยพิบัติ พาราเมดิก นักฉุกเฉินการแพทย์ที่ผมไปลองมา ก็สนุกและได้ความรู้มากครับ อาชีพวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ก็มีหลากหลายสาขา ทำให้ได้รู้จักอาชีพเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับ นักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง นักคิดค้นยา เราจะได้ลองใช้อุปกรณ์จริงด้วย อาชีพในสายอาหาร เชฟอาหารรักโลก สายงานสร้างสรรค์ นักออกแบบต่างๆ ก็มีครับ ทั้งออกแบบคาแรคเตอร์ เครื่องประดับ หรือนักออกแบบยานยนต์ครับ ผมไปร่วมกิจกรรมล่วงหน้ามาในรอบสมาชิก แต่เขาจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 นี้แล้วนะครับ สนใจก็ไปจองตั๋วเข้าชมล่วงหน้ากันออนไลน์ได้นะครับ ร่วมกิจกรรมหลักได้ตั้งแต่อายุ 13-18 ปี เขามีรอบพิเศษ Job World Junior สำหรับเด็กวัยประถม 9-12 ปีด้วยเช่นกันครับ FUTURIUM ยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะ ติดตามชมกันอาทิตย์หน้านะครับ และพบกันใหม่ครั้งหน้า เมื่อผมออกไปเที่ยวนะครับ